สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่เมืองอัคราเป็นเมืองของทัชมาฮาลเที่ยวทัชมาฮาลกันเดี๋ยวพาไป เจอกันครับพวกเรา สวัสดีครับ อี พี นี้เราก็มาอยู่กันที่เมืองอักรากัน เราจะพาไปดูทัชมาฮาล เราพักกันที่โจอี้โฮสเทลครับ อยู่ใกล้ประตูฝั่งทิศตะวันออกของทัชมาฮาลมากครับ เดินไปแค่ สาม นาทีเองครับผม ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะผ่านพวกร้านของฝากอะไรเยอะแยะเลยครับ แต่ตอนเช้าที่เราไปเนี่ยร้านยังไม่เปิดดีครับ มาถึงจุดซื้อตั๋วครับ ราคาสำหรับนักท่องเที่ยวครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รูปีครับ แต่เราใช้พาสปอร์ตไทยครับ ลดเหลือ ห้าร้อยสามสิบ รูปีครับ เพราะพี่อินเดียเขาบอกว่าไทยกับอินเดียเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
ได้มาแล้วครับ ticket นี่เป็นตั๋วตืดสำหรับเข้าทัชมาฮาล
พอซื้อตั๋วเสร็จครับ เราก็จะได้ที่หุ้มรองเท้ามาครับ แล้วก็ได้น้ำมาอีกอย่างละขวดครับ สำหรับเดินจิบในทัชมาฮาลครับ พอเราผ่านประตูทางเข้ามาแล้วครับ เราก็เจอสวนนะครับที่จัดไว้อย่างสวยงามครับ ตอนเรามาเนี่ยครับ คนยังไม่มากเท่าไหร่ครับ ตรงลานประตูด้านหน้าทางเข้าทัชมาฮาลนะครับ ก็เหมือนเป็นจุดนัดพบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ยังเป็นที่ทำงานครับ เป็นที่ขายของของพี่ไกด์ แล้วก็พี่ช่างภาพชาวอินเดียด้วยครับผม
เงินห้าสิบกูก็ไม่ได้เอามา ประตูหน้าทางเข้าทัชแล้วครับ เข้าประตูนี้ไปแล้วก็เจอทัชมาฮาล
ช่วงเวลาที่เรามานะครับ คือเป็นวันธรรมดาครับ แล้วก็เรามาในช่วงเช้ามากๆครับ ประมาณ เจ็ดโมง คนอินเดียครับ ยังไม่ทันได้ออกมาเที่ยวครับ
วันเดอร์ไหมล่ะมึงเอ้ย
คนก็เลยยังน้อยอยู่ครับผม
กูบอกแล้วว่าของดี ทัชมาฮาล มันแบบมันใหญ่เกินไปอ่ะใหญ่เกินเบอร์ไม่น่าเชื่อว่าแบบเมื่อก่อนมันจะแบบสร้างได้เท่ากันหมด สมมาตรสี่ด้านอะไรเงี้ย ด้วยหินอ่อนล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย เฮ้ย ชื่นใจ
ตอนนี้ครับที่ทัชมาฮาลครับ เขาก็จัดพื้นที่ไว้ให้ถ่ายรูปครับผม ก็จะมีทั้งคนต่อแถวไม่ต่อแถวบ้างครับ ตามสไตล์ครับ นี้เราก็ต้องคอยจับจองพื้นที่กันดีๆครับ จะได้รูปสวยๆครับผม
อากาศดีมากๆเลยอ่ะเหมือนมันเป็นหมอกๆนะแต่จริงๆน่าจะเป็น ฝุ่นผสมหมอก ต้องมีเวลามาดูกันเองนะมันไม่เหมือนกับที่เห็นหรอกที่ดูในคลิปอ่ะ ของจริงเจ๋งกว่าเยอะไม่งั้นมันไม่เป็น Seven Wonder ไม่ได้หรอก
ทัชมาฮาลครับก็เป็นสุสานและเป็นอนุสรณ์แห่งความรักครับ กษัตริย์ชาจาฮาสร้างทัชมาฮาลไว้ครับเพื่อระลึกถึงพระนางมุมตัชมาฮาลครับ พระนางมุมตัชมาฮาลเนี่ยได้เสียชีวิตขณะคลอดลูกคนที่สิบสี่ครับ พอพระนางมุมตัชมาฮาลเสียชีวิต กษัตริย์ชาจาฮาเสียใจมากๆ ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอน มุ่งแต่จะสร้างทัชมาฮาลแห่งนี้ หลังจากนั้นกษัตริย์ชาจาฮาลมีโครงการจะสร้างหลุมศพให้ตัวเองอีกหนึ่งที่ครับ ลูกของกษัตริย์ชาจาฮาเห็นท่าไม่ดีครับ เพราะว่าใช้เงินของแผ่นดินเยอะเหลือเกิน ก็เลยวางแผนยึดอำนาจ แล้วก็ทำได้สำเร็จครับผม จนมาวันหนึ่งครับ กษัตริย์ชาจาฮาได้ป่วย และเสียชีวิตลง ลูกก็ได้นำพระศพของพ่อครับ มาตั้งคู่กับพระนางมุมตัชมาฮาล ด้านหลังของทัชมาฮาลครับก็จะเป็นแม่น้ำยมุนา ซึ่งว่ากันว่ากษัตริย์ชาจาฮาทุกวันศุกร์เนี่ยก็จะพายเรือมาจาก agra fort ครับ เพื่อมาได้ใกล้ชิดกับหลุมศพของพระนางมุมตัชมาฮาลอันเป็นที่รักของเขาครับผม
นี่เป็นด้านหลังของทัชมาฮาลนะ มันจะติดกับแม่น้ำยามูนา เมื่อก่อนนะมันจะแบบไปถ่ายฝั่งตรงนู้นได้ ถ่ายย้อนเข้ามาอะไรเงี้ยสวย เดี๋ยวนี้มันปิดเยอะแล้ว แต่เนี่ยแอบเห็นมีคนเดินเข้ามา น่าจะเป็นคนพื้นที่แหละ ถ้าเกิดเราไปจริงๆก็ยาก อากาศดีดูหมอกสวย
หอคอยทั้งสี่ด้านจะสร้างเอนออกด้านนอกเล็กน้อยครับ เผื่อเกิดแผ่นดินไหว หอคอยจะได้ไม่หล่นใส่ตัวทัชมาฮาลครับผม ทั้งสองข้างของทัชมาฮาลจะมีมัสยิดขนาดใหญ่ครับ สร้างด้วยอิฐสีแดง ทำให้ตัวทัชมาฮาลดูเด่นขึ้นไปอีก เมื่อก่อนครับเวลาเข้าทัชมาฮาลเนี่ยจะต้องฝากรองเท้าครับ แต่เกิดปัญหารองเท้าหายบ่อยครั้ง เลยปรับเปลี่ยนใช้ถุงรองเท้าแทนครับผม รอบๆโถงกลางก็จะมีนักท่องเที่ยวมายืนถ่ายรูปครับวนไปเวียนมาแล้วถ้าเกิดมีใครทำพิเรนเนี่ยพี่ๆทหารเขาจะเป่าปี๊ดหรือว่าตะโกนเรียกลงมาเลยครับ งานแกะสลักหินอ่อนเนี่ยละเอียดมากครับ ไกด์ของเราแอบบอกว่าช่างที่มาแกะสลักนะครับตาบอดกันไปหลายคนครับเพราะว่าต้องทำงานในตอนกลางวันด้วย
ต้องเสาะร่องนะ ก็วาง
รอบๆทัชมาฮาลเนี่ยนกเยอะมากๆนกอินทรีเหยี่ยวแดงโดยเฉพาะนกแก้วนะตัวเขียวๆเนี่ยน่ารักมาก นี่ไงยกขายกขายกขาสิเอง ชึบ ตอนเราออกมาเนี่ยก็ประมาณสิบโมงกว่าแล้วครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มหลั่งไหลกันมาแล้วเพราะที่ทัชมาฮาลเนี่ยน้อยคนครับที่จะมาพักที่อักราแล้วมาเที่ยวทัชมาฮาลส่วนมากจะมาจากนิวเดลีหรือเมืองใกล้เคียงครับกว่าจะมาถึงประมาณสิบโมง ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักกันนะครับ ที่พักของเราค่อนข้างป๊อปครับ เพราะว่า rooftop ของเราเนี่ย มองเห็นทัชมาฮาลระยะใกล้เลยทีเดียว แต่ก็ยังมีอีกหลายโฮสเทลนะที่ทำลักษณะนี้ จิบชาไปชมทัชมาฮาลไปด้วย เราก็พักกันสักหน่อยครับ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปดูทัชมาฮาลแบบ silhouette ริมแม่น้ำยมุนากันครับ เราก็จะเตรียมตัวออกไปดูทัชมาฮาลตอนพระอาทิตย์ตกกันนะครับ จุดที่เราไปดูเนี่ยก็เลยประตูฝั่งตะวันออกที่เราซื้อตั๋วไปนิดเดียว แล้วก็เดินตรงตามทางเข้าไปเลยครับ เขาจัดเป็นที่ไว้สำหรับชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นริมแม่น้ำยมุนา
มีแขก อะไรเนี่ย นั่งกูโต
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังทัชมาฮาลแล้วนะ มันก็เป็นมุมที่แบบ นักท่องเที่ยวทั่วไปเดินเล่นมาได้อะไรเงี้ยไม่ต้องเสียเงินไปทางไหน ก็คือมันจะริมแม่น้ำยมุนาเลยก็เห็นด้านหลังแบบพระอาทิตย์ตกเป็น silhouette ด้านหลัง
ตรงแม่น้ำเนี่ยจะมีลุงมาพายเรือนะ แต่ก็จะไม่มีทุกวันนะ แล้วแต่ว่าลุงเขาจะมาวันไหน แต่ก็ต้องต่อคิวนะ คิวยาวมาก
อักราวันนี้ก็คือทัชมาฮาลล้วนๆเลย เพราะว่า ก็แม่งก็คือทัชมาฮาลนะ มันแบบ number one แล้วอะเทคที่อินเดีย ให้เวลากับทัชมาฮาลเยอะหน่อย ก็เดินดูรอบๆอะไรเงี้ย มันก็ยังคงเป็นแบบ ที่ที่มันประทับใจ อนุสรณ์แห่งความรักไม่ได้เกิดมา ไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังนะนี่เกิดจากความรักล้วนๆ ก็รู้สึกดีที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็ดี เย็นๆนักท่องเที่ยวเยอะแล้ว สนุกสนานนะ จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยสำหรับอักราอยู่ง่ายอยู่สบาย อาหารก็อร่อย
เรื่องราวของอินเดียยังมีอีกหลายตอนเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ